นี่คือหนึ่งเรื่องง่ายๆที่คุณพลาดฮะที่ทำให้คุณปิดการขายไม่ได้ครับนักขายส่วนใหญ่ที่ปิดการขายไม่ได้เนี่ยเพราะว่าไม่ได้ทำตัวเองให้พร้อมสำหรับการขายครับถ้าคุณทำตัวเองให้ไม่พร้อมขายเนี่ยลูกค้าเขาจะไม่พร้อมซื้อกับคุณเช่นกันครับซึ่งวิธีการเตรียมพร้อมสำหรับการขายฮะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกครับถ้าเกิดวันนี้คุณจะโทรไปคุยกับลูกค้าหรือคุณเตรียมที่จะรับสายลูกค้าที่โทรเข้ามาฮะคุณต้องมีสิ่งที่เรียกว่า call script เสมอฮะ call script ตรงนี้นะฮะมันเป็นบทสนทนาเป็นประโยคนะฮะที่เตรียมพร้อมสำหรับการพูดคุยกับลูกค้าเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นสคริปต์ที่จำเป็นโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเนี่ยต้องโทรไปหาลูกค้าแปลกหน้าลูกค้าคนที่ยังไม่เคยคุยกับคุณทางภาษาฝรั่งเนี่ยฮะเขาเรียกว่า cold calling ครับซึ่งการที่มี call script ตรงนี้ข้อดีคือนะฮะว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเซลล์ที่มีประสบการณ์น้อยประสบการณ์มากหรือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณเป็นหัวหน้าทีมงานเนี่ยที่รับเซลล์เข้ามาที่ประสบการณ์มากน้อยเท่าไหร่เนี่ยคุณสามารถใช้ call script ตรงนี้เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วคุณให้ทีมงานของคุณโทรตาม call script ตรงนี้ได้เลยครับข้อที่2ครับคุณต้องมีการเตรียมตัวหรือเตรียม energy เตรียมพลังงานที่ดีฮะในการคุยกับลูกค้าในการรับสายลูกค้าและในการเข้าพบกับลูกค้าครับพอลูกค้าเนี่ยนะฮะนอกจากเขาจะดูเรื่องเนื้อหาคุณด้วยนะที่คุณเขียนใน call script เนี่ยเขาดูในแง่ของสีหน้าท่าทางแววตาพลังงานคุณด้วยคือถ้าเกิดสีหน้าท่าทางแววตาคุณไม่ดีคุณโทรศัพท์กับลูกค้าคุณทำน้ำเสียงเหนื่อยๆอย่างเงี้ยฮะการตอบรับกับลูกค้าก็จะไม่ดีเช่นกันครับและถ้าเกิดคุณเข้าพบกับลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเจอตัวหรือไม่ว่าจะเป็นการคุยวิดีโอคอลที่คุณเปิดกล้องนะฮะแล้วคุณมีน้ำเสียงท่าทางที่ดูเหนื่อยๆเหนื่อยๆเนี่ยไม่ได้มีการ active กระตือรือร้นเนี่ยลูกค้าก็จะให้การตอบรับที่ไม่ดีเช่นกันครับและข้อที่3ครับเป็นข้อที่สำคัญมากฮะคือคุณต้องเตรียมเรียนรู้ทักษะเรื่องการขายอยู่ตลอดเวลาครับเพราะในระหว่างที่คุณคุยกับลูกค้าหรือเจอกับลูกค้าเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสเจอข้อโต้แย้งลูกค้าได้เจอสิ่งที่ทำให้คุณไม่สามารถปิดการขายลูกค้าได้ฮะแต่ถ้าเกิดคุณมีการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ล่วงหน้านะฮะว่าคุณรู้ว่าลูกค้ามีข้อโต้แย้งแบบนี้ไม่มีเงินไม่มีเวลาขอคิดดูก่อนและถ้าเกิดคุณรู้วิธีตอบข้อโต้แย้งตรงนี้คุณจะได้ไม่อ้ำอึ้ง ตอบไม่ได้แต่คุณจะสามารถตอบข้อโต้แย้งลูกค้าได้อย่างคล่องแคล่วครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติคุณเรียนรู้ทักษะการขายมาก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันจะเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีมากคุณจะสามารถตอบข้อโต้แย้งได้สามารถปิดการขายได้นะครับซึ่งจะทำให้การขายของคุณเนี่ยเรียกว่าสั้นลงปิดการขายได้ทันทีหรือปิดการขายได้เร็วขึ้นโอกาสที่บริษัทคุณจะมีรายได้มากขึ้นแล้วก็คุณเองก็จะมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นก็จะมีเยอะขึ้นเช่นกันครับและข้อสุดท้ายอันนี้ถือว่าเป็นข้อโบนัสแถมเลยนะฮะก็คือคุณต้องให้ความสำคัญกับคนที่คุณคุยด้วย 100% คนที่คุณคุยโทรศัพท์กับเขาคนที่คุณอยู่ต่อหน้าเขาลูกค้าที่คุณคุยด้วยเนี่ยนะฮะอย่าไปเล่นมือถืออย่าไปทำอะไรลอกแลกอย่าไปดูคอมพิวเตอร์ดูคอมไป present ไปหันหน้ามาลูกค้าไปอย่างเงี้ยจะดูไม่ดีครับคุณต้องให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณคนที่คุณคุยสายด้วย 100% ครับซึ่งถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้เข้าเรียนคอร์สการขายของผมนะฮะผมจะมีเวิร์กช็อปหนึ่งที่ชื่อว่าเวิร์กช็อป Active Listening เวิร์กช็อปฝึกการฟังฮะโจทย์ก็คือจะมีคนหนึ่งให้เป็นลูกค้าเนี่ยแล้วก็บอกความต้องการเนี่ยประมาณ 5 อย่าง 10 อย่าง อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนขายเนี่ยมีหน้าที่ฟังอย่างเดียว แล้วพอจบ active listening ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีฮะก็จะมีการเช็คกันฮะว่าคนขายเนี่ยสามารถจำได้ไหม5 ข้อ 10 ข้อเนี่ยที่ลูกค้าบอกมาคืออะไรบ้างมันเป็นการฝึกสติฝึกเรื่องการโฟกัสนะฮะว่าคนขายเนี่ยมีการโฟกัส มีการตั้งใจฟังลูกค้าเต็มที่ 100%หรือเปล่าครับ วันนี้ครับตอบผมมาหน่อยครับว่าทุกครั้งก่อนที่คุณจะโทรหาลูกค้าจะรับสายและออกจะไปเจอลูกค้าไป meeting เนี่ยคุณมีการเตรียมพร้อมหรือยังครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และทุกวันเราจะมีคลิปวิดีโอส่งตรงถึงคุณครับ